เอออ้อขึ้นก่อน
ลุงเห็นลุงจิมไหมน่ะ
เฮเฮเอาตรงนั้นได้ครับ
พี่ พี่เปิดไงพี่ หน้าอ้อได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะ
หน้าอ้อสวยอยู่แล้ว
พี่หมายถึงความมัน
พูดเล่น
พี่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 กล้วยเอาให้ชิดนะ ถ้าเฟรมนี้ไม่ผ่านพี่ปรับเธอ อ่อนแดด
อี
เอ้ย
พร้อม
คือคือกล้วยเวลาอ้อเขาผมปลิวหรือเงี้ย คือจับอ่ะ จับแบบเอ็มดูจับแบบรักมากอ่ะ ถ้าไม่รักจริงนี่ไม่ผ่านนะต้องเอารักจริงๆเพลงนี้ happy ending นะคะไม่ sad story อ่ะ พร้อมไหมเฮีย
พร้อมครับ พร้อมไหมพี่
เอ่ออะไรนะชื่อเพลง
สิ่งเดียวที่อ้ายขอ
สิ่งเดียวที่อ้ายขอ take สองอ๋อเชิด
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกันขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้
เชิดเดินมาเลยเชิด
ใจบอกเคยหาใคร ยังเฝ้ารอมาหลายปีเจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ
อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่
อ่าได้
แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อ ลา
ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส
มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค
จะเหน็ดจะเหนื่อยแค
จบท่อนก่อนจบท่อ่นก่อน
่ไหน
ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี
มือฉันไว้
ไป
โอละนอ
ลุกเลยจ้าลุกเลย
อยากสิขอให้ได้บอกรักษาใจ น้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย
หากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อ ลา
ไวไฟถึงด้วยนะ ไวไฟถึง
อยากสิขอ ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ยหากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย
อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อ ลา
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้อ อยากสิขอ ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ
กล้วย หอมกระจุบนะกล้วยขอหอมด้วย
พี่ชายเอ๋ ย
หากว่าฮักอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อ ลา
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ
หน้าผากนะกล้วย
เด้อ
ขอจบใหม่ ขอจบใหม่ ตัว off scene เมื่อกี้อยากให้พี่กล้วยจบ โดยการ
จุ๊บหน้าผาก
จุ๊บหน้าผากจุ๊บแก้มจุ๊บอะไรก็จุ๊บไปเถอะ
<laughs>
เอาสุดท้ายเลยนะ
ผู้บริหารอยากให้จุ๊บนะฮะ
ไหวไหมไหวไหมเล่นเล่นให้ดูไหม
เจ้าของค่ายนะครับเจ้าของค่ายอยากให้จุ๊บนะครับ <laughs>
จุ๊บลองดูก่อน
กล้วยตรง off scene off scene นี่มันตัวตัวที่มัน เสียงร้อยอย่างเดียวเนี่ยนะ
จุ๊บอะไรก็จุ๊บไปเถอะ
มันคือฉากดึงอารมณ์เลยนะเพราะว่าทุกอย่างคุณ
ทดสอบก่อนเด้อน้องกล้วย
พร่ำเพ้อมาหมดแล้วถูกปะแต่ว่าฉากสุดท้ายที่มันมีเฉพาะ sound เสียงร้องเนี่ย เหมือนเพลงประกอบละครเห็นปะ คือเพลงจะเกิดไม่เกิดมันอยู่ท่อน
ที่แค่นี้ท่อนอย่างเดียวนะ
ท่อนฮุกแล้วก็แบบเสียงเคลียวอ่ะ
ก็ต้องก็ต้อง
มันเอาให้เต็มที่สมมติว่าอ่ะลองดู
ก็ต้องเขาเรียกอะไรวะที่อื่นอ่ะตรงนั้นแหละแต่ว่าเอาเอา
ปึ๊บ คือยังไงก็ได้ให้มันชิดตัวมากกว่านี้แล้วจบด้วยการที่
เน้นเข้าคู่ก่อนเดี๋ยวค่อย มันต้องหลายเทคเนาะมัน ตัวเดียวมันก็ตัวเดียวมัน
คุณหอมอ้อตรงไหนก็ได้อ่ะลองดูเอาหอมจมูกหรือแก้มสวยอ่ะพี่โนนดู
ก็คือทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างจบ
อ่ะได้หรือจะปากเรา
อ่ะลองดูลองดูอ่ะ
เหงื่อแตกแล้วยังไม่ได้
ฟังนะ
อ่ะลอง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 จัดท่าดูก่อนอ่ะลองจัดท่าดูอ่ะจัดท่าดู
จุ๊บเหงื่อแตกลอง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 
เออแค่นั้นก็รู้
อ่า
เออ
แล้ว
เนี่ย
สวยสวยสวย
เออ
เมื่อกี้แข็งไป
สวย
คือ off scene ไอตัว off เสียงร้องเนี่ยมันคือจุดขายเพลง มันคือจุดขายเพลงอย่าแข็งอย่าแข็งไม่งั้น inner ไม่ออก
ไอ้กล้วยบอกจุ๊บปากได้ไหม
ถ้าคุณไม่สนุกคนดูเขาไม่สนุก เอาใหม่ได้ยังนูน
อ่ะเดี๋ยวผมรอรอ
เอานายลองนี่แหละนายจะทำท่าไหนอ่ะตื้อจ้าตื้อจ้าลองดูสิ
ลั่นอย่างเดียวเลย
อ่ะลองนี่ก็ได้ครับย้อนนี่ ช่วงจบ
เอาจริงเอาจริงเอาจริงเลย
เออลองดู
ก็จบแล้วใช่ไหม
เทคเลย ช่วงจบอ่ะช่วงที่มันในช่วงจบ เทคเลย ฮะ
เผื่อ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 
เทคเลย
อยากสิขอได้บ่
อยากช้าไป
รักษาใจน้องได้บ
พี่อ้อพี่อ้ออยากเมื่อกี้หน้าหนูต้องอยู่ที่พี่เชิดแล้ว
่ อยากสิขอ ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย
หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเลย ล่ะ
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้อ
ครับครับครับ
ได้
อยู่
ครับ
ไหมเฮีย
อยู่นั่งกันนะอยู่นั่งกันนะอยู่นั่งกันนะ อ่ามีอะไรอยู่เนาะ แค่ไม่พอครับ ต้องต้องได้ต้องไลฟ์สด
เดี่ยวก็ได้นะ ถ้าร้องถ้าร้องซีนเดี่ยวมันจะดูโดดเดี่ยวอ่ะเพลงอ่ะ
ก็คือก็คือเอาเอาคู่แคบไปเลย
ใช่ใช่ เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวจะมี เอ็ม วี อยู่เพลงนี้เดี๋ยวให้ลุงจิมมี่เป็นพระเอก
มาสั่นว่า
ถ้าลุงยอมเป็นพระเอกเดี๋ยวหนูเป็นนางเอกให้
ค่าตัวแพง เช็คต้องเช็คต้องไม่ใส่ตัวเลข แล้วเดี๋ยวนี้เขายังมีการเขียนเช็คไหม
มีค่ะแต่ก็
มันมีแต่ระบบโอนแล้วเนาะ
มีอยู่ค่ะมี
ฝากเป็นกำลังใจกับเพชรสมรทีวีด้วยครับ
อันนี้คืออะไรตอนนี้
เขาเขา